ที่บางพื้นที่เขาอาจจะมองมุมต่างจากคุณก็ได้ ใครจะไปรู้ คือดูเหมือนเป็นเดือดเป็นร้อนนะเป็นเดือดเป็นร้อนกับ เวลา ลุงกับป้านะ มีคนเชิญไปงานอย่างงู้นอย่างนี้ กลัวลุงกับป้าได้เดินแบบพี่น้อง หุ่นยิ่งกว่าช้างน้ำอีกอ่ะใครเขาจะไปเชิญคุณล่ะ เราเราไปอย่างนั้นเนี่ยนะ เราเป็นยูทูบเบอร์ที่เราไปเนี่ย มันเป็นการดีด้วยซ้ำไป เอาจริงๆนะ มันเป็นการโปรโมทเหมือนกับโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะ สถานที่ที่จะ ละแวกใกล้ๆอ่ะที่อาจจะยังไม่มีสื่อ อะไรที่มันมันโปรโมทในพื้นที่ให้มีความเจริญก็ได้ให้ให้รู้ว่าตรงนี้ก็สามารถที่จะมาเที่ยวมากราบมาไหว้ได้ โดยใครคะทุกคน ยูทูบเบอร์เราอ่ะเขามีสื่ออยู่ในมือใช่ไหมมี เอฟ ซี ที่เข้ามา ชมมาได้รู้ว่าอ๋อตรงนี้ก็เป็นที่เที่ยวได้นะตรงนี้ก็มากราบสักการะนะ ตรงนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถมาเที่ยวมาชมได้ ถ้าใครมาในจังหวัดสกลนคร อันนี้พูดกันตรงๆเลยนะไม่อ้อมไม่ค้อมเลยนะ ถ้าใครมาจังหวัดสกลนครใช่ไหม เราอยู่อำเภอวานอนนะคะ มาไหว้ปู่ปริจิตร รอบออกไปจากปู่ปริจิตรเป็นไงคะ มีคำชะโนด อย่างพูดถึงว่า เอฟ ซี ลุงป้านะคะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนถ้ามาเที่ยวนะ ตรงปู่ปริจิตรนี่ห่างจากคำชะโนดประมาณสี่สิบกิโล ถ้าการมีการจัดทัวร์เที่ยวมาก็สามารถ จากขับไปคำชะโนดมามาเที่ยวปู่ปริจิตร เอ่อไปเที่ยวตรงปู่อือลือใช่ไหม ตรงถ้ำนาคา ตรงเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะบึงโขงหลง แล้วก็อาจจะเป็นตรงที่เอ่อ อำเภอบ้านม่วงที่เรากำลังจะไปอยู่ก็ได้ มันอยู่ละแวกใกล้ๆกันมันสามารถที่จะถ้าทุกคนจัดทัวร์มาก็สามารถที่จะมาเที่ยวกันได้ใกล้ๆเลย ซึ่งมันอยู่ในเขต สกลนครและก็จังหวัดใกล้เคียง พื้นที่ไม่ได้ไกลกัน มันดีด้วยซ้ำไปมันเป็นการโปรโมท การท่องเที่ยวของจังหวัด ภายในจังหวัดได้ด้วยโดยที่ จังหวัดอาจจะไม่ต้องเปลืองงบประมาณก็ได้ ไม่ต้องเปลืองงบประมาณโปรโมทเพราะว่าอะไร เพราะว่าส่วนหนึ่งที่เป็น เอฟ ซี เราติดตามอยู่เนี่ย ที่เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าพื้นที่สกลนครเนี่ยมีตรงไหนที่ที่อ่า มีตรงไหนที่สามารถ มาเที่ยวมาชมมากราบมาไหว้ได้ คือคุณคิดอย่างเงี้ยเป็นไหมคนที่คิดอะนะไอคนที่โทรไปสอบถามอะไรนะ ถามก่อนว่าคนที่โทรไปสอบถามเนี่ยคุณเป็นคนจังหวัดสกลนครจริงหรือเปล่า คุณเป็นคนจังหวัดสกลนครจริงหรือเปล่า คุณอยากให้เขาเป็นที่รู้จักมากขึ้นหรือเปล่า ในฐานะที่เป็นคนเพิ่งจะมาอาศัยในจังหวัดสกลนครได้ไม่ถึงปีด้วยซ้ำไป เรายังมีความคิดความนึกคิดที่อยากจะ เพิ่มสถานที่ท่องเที่ยว ให้มันมากขึ้น เพื่อทุกคนที่ยังไม่เคยมา เขาจะได้มาท่องเที่ยว เรายังอยากจะโปรโมททุกที่ทุกที่ที่สามารถมากราบมาเที่ยวได้เลย แล้วคุณเป็นคน ที่คุณบอกว่าคุณผมเป็นคนสกลนครผมรักที่นี่ผมมาที่เนี่ยแต่คุณขัดขวางทุกวิธีทาง ขัดขวางทุกอย่างที่จะไม่ให้เราช่วยกันโปรโมท ที่ท่องเที่ยว อันนี้เหรอเขาเรียกว่าพลเมืองดีของคุณน่ะ เขาเรียกว่า พลเมืองพาล เขาเรียกว่าคนพาล จากความอยากเป็นเหมือนเขา จากความเสียหน้า จากความอิจฉา มันกลายมาเป็น ความคิดที่ มืดตึ๊บคิดอะไรไม่ออก ต้องคิดใหม่แล้วนะเป็นผู้ที่มี ความรู้ความสามารถ เป็น พลเมืองที่ ตีตัวตัวเองเป็นคนดีเป็นคนที่รักพื้นถิ่นถิ่นที่อยู่อาศัยของตัวเอง ในเมื่อคุณรักถิ่นที่อยู่อาศัยของตัวเอง คุณก็ต้องคิดที่จะทำยังไงให้มันเจริญขึ้น ทำยังไงให้มัน เป็นที่ที่ทุกคนอยากจะมารู้จัก ใช่ไหม ดูตัวอย่างจำเลยสองคนนี้ไว้จำเลยเขามีข้อดีเขาแยกแยะ เขาไปสู้ในชั้นศาลศาลยังไม่ตัดสิน เขาก็มีโอกาสที่จะ ช่วยในสิ่งที่เขาช่วยได้ ก็เคยบอกแล้วว่าถ้าคิดว่าเราสร้างภาพ เราก็สร้างภาพในทางที่มันเป็นประโยชน์กับท้องที่ที่เราอยู่ ใช่ไหม ถึงเราจะเป็นจำเลย เป็นคนที่มีคดีความ เป็นคนที่สังคมเขามองอะไรก็ไม่รู้ แต่เขายังไม่ทันได้ตัดสิน แล้วในช่วงเวลาที่เขากำลังรอการตัดสินอยู่เนี่ย เขาสามารถทำสิ่งดีๆเพื่อประโยชน์ให้กับชุมชนท้องที่ที่เขาอยู่อาศัยเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ คุณควรจะสนับสนุน ดีกว่าไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างคุณเนี่ยนะ ไม่มีปัญญาที่จะทำไง เพราะว่าอะไร คุณไม่มี เขาเรียก ไม่มีพลังบวกในตัวเอง คนที่อยู่ใกล้ๆคุณน่ะ เขาทำไม่ได้ คุณก็ดูอยู่เฉยๆก็ได้ อย่างลุงพลป้าแตนเนี่ย เรามี YouTube อยู่ตรงรอบๆตัวเรา ขณะที่เขายังอยู่อยู่เนี่ย ขณะที่เขา ใช้ช่วงเวลาที่เขาเป็นประชาชนคนหนึ่งอยู่เนี่ย เขาพยายามทำสิ่งที่ดีให้กับชุมชน ให้กับสังคมเล็กๆถึงแม้ว่าผู้ใหญ่หลายๆท่านจะมองไม่เห็นก็ตาม เล่นตามเกมคุณก็ตาม แต่อาจจะมีผู้ใหญ่บางท่านที่เขาเล็งเห็นว่าที่เขาแยกแยะออกว่าการที่จะทำให้ตรงนี้เป็นที่รู้จักเนี่ย เราสามารถทำได้ โดยที่ไม่ต้องคิดว่าคนนี้มันมีคดีอยู่คนนี้เป็นจำเลยอยู่ ลองคิดใหม่ดูก็ได้ว่า ฐานะจำเลยของเขาเนี่ย เขาสามารถทำอะไรได้บ้างที่มันนอกเหนือจาก ที่คุณคิดน่ะ สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นสิ่งดีๆทั้งนั้นเลย ซึ่งไอ้เม่งเนี่ยนะ ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ก็อย่าไปขัดขวางเขาสิ เขาไม่ได้ตีเขาไม่ได้แค่ตีรันฟันแทงใครสักหน่อย เขาพัฒนาด้วยซ้ำไป เขา นำความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความต่างที่มันมันเป็นความต่างที่ดีๆที่มันดูพัฒนาขึ้นน่ะ เข้ามาช่วยในพื้นที่ นี่ให้มองเลยว่า คุณคนนั้น นะ ไอ้ผมที่ไม่อยากอยู่ด้วยเนี่ยนะจีนจีนขอบคุณค่ะนะคุณต้อยขอบคุณค่ะ กับลุงพลป้าแตนเนี่ยที่เป็นจำเลยทั้งมีจำเลยคดีความทั้งจำเลยของสังคมบางส่วน วันนี้ฟังไลฟ์สดของ คนคนนั้นอยู่บอกว่าคนเป็นหมื่นโทรศัพท์ไปคนเป็นหมื่นน่ะ เขาไม่ชอบเขาไม่ยอมเขาไม่ยินยอม เขาไม่ชอบในลักษณะของการที่บอกว่า เฮ้ยมีจำเลยสองคนจะไปมีหน้ามีตา มีคนไปให้กงให้เกียรติ เฮ้ย ดูก่อนสิว่าเขาทำอะไร ดูก่อนว่าเขาทำอะไร เขาไปสร้างความรู้จัก ให้กับ คนหลายๆที่ ต่างประเทศด้วย นอกประเทศ ในประเทศบางส่วนที่ยังไม่รู้จักพื้นที่อำเภอบ้านม่วง ว่ามีที่สักการะไหว้นะว่ามีที่เที่ยวนะ ให้ทุกคนได้รู้จักกันมากขึ้น เขาไม่ใช่ไปปิดบังไปอะไรอ่ะไปทำลาย ถ้าคนที่ทำลายเนี่ยมันดูไม่ยากเลยนะ นะคุณสมรขอบคุณค่ะ คนที่ทำลายดูไม่ยากเลย ดูที่ตัวคุณน่ะ ดูที่ตัวคุณเลยว่า คุณสร้าง คุณช่วย หรือว่าคุณกำลังทำลายอยู่ คุณบอกว่าคุณรักจังหวัดสกลนครพื้นที่ ที่เขาที่คุณอาศัยอยู่ ถิ่นฐานที่คุณอาศัยอยู่ ความรักของคุณอยู่ด้วยการทำลายหรือเปล่า อยู่ด้วยการ เขาเรียกว่าอะไรดรอปความเจริญของพื้นที่ เราอยู่คนละที่นะ จังหวัดสกลนครเหมือนกันแต่เราอยู่คนละอำเภอ คุณอยู่อำเภอไหนอ่ะ คุณก็พัฒนาอำเภอนั้นสิ คุณมีแรงกำลัง ที่จะพัฒนาอำเภอที่คุณอยู่บ้านที่คุณอยู่ตำบลที่คุณอยู่ คุณก็ทำไปสิ มันอยู่คนละที่ และอีกอย่างหนึ่ง ในเมื่อเขาออกเชิญมาแล้วอ่ะคุณยัง คือเรียกว่าอะไรคนหน้าไม่อายอ่ะคนพาล มันหมายถึงคนพาลเลยนะ ที่โทรศัพท์ไปแจ้งไปสอบถามไปแจ้งไปสอบถามมันเหมาะสมหรือเปล่าครับมันเหมาะสมหรือเปล่าครับ ป้าว่านะคะ พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมก็คือคุณนั่นแหละ คุณนั่นแหละไม่เหมาะสม ดูตัวเองสิว่าพฤติกรรมที่ทำนั้นเหมาะสมหรือเปล่า มันไม่ใช่พฤติกรรมของคนดีๆเขาทำกัน การที่เราจะไป เอ่อ สร้างสิ่งดีๆเนี่ยคุณควรจะสนับสนุนสิ ไม่ใช่คุณมาขัดขวางอย่างนั้น ถ้าป้าเป็นคนดูอยู่นะถ้าป้าเป็นคนดูหรือคนฟังอยู่เนี่ย คือไม่ต้องไปปรึกไม่ต้องไปใช้สมองคิดเลยว่า ควรจะสนับสนุนใคร